ที่ถ่วงไว้ได้ปะรอไว้ก่อน
เยอะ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  นี้นั่นแหละ
โอ้ พี่เจมมันมาดักเราตั้งนานแล้ว
หืม
มันมาดักเราตั้งนานแล้วเนี่ย
อยู่บนเขาเหรอ
อืม หาก่อนที่ไหนวะ
อี เอ็น เหรอ
น่าจะ
เหลือต้นไม้อะตรงนี้
เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
ต้นไม้
ล่วงล่วงหนึ่ง อีกตัวอยู่ไหนวะ
ยิงกูก่อนเองนะ
พี่เดียวมีสองตัวไม่ใช่เหรอ
ที่เห็นสองสามตัว
ผมเห็นตัวเดียวนะเมื่อกี้ผมเห็นสองจุดอะ
อ่ามันตายไปแล้วตัวหนึ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อ ขี้เกียจเล่นเกมแล้ว เฮ้ย
จบแล้ว ขี้เกียจเล่นเหรอ
อืมเอาละผมไปเล่นเปล่า
ลาดตัวเองเล่นไม่รอดเลยเนี่ย
อืม
ทุกวันนี้เล่นเกมจนไม่มีเวลาให้ครอบครัวแล้วเนี่ย
ฮะเมียด่าไหม
เออ บางทีเราก็รู้สึกเออเราจะเล่นอะไรขนาดนี้ว่า
ไปขอบใจ
คือแบบ ออกไปข้างนอกอะ ออกไปข้างนอกอะแบบ ต้องรีบกลับอะเออ ติดเวลาเกมอะไรแบบ เออ จะทันนู่นไหมจะทันนี่ไหม เป็นนันเดินเที่ยวสนุกเลย
เกินไป
บางทีก็อยากปล่อยวางอะ
ขอให้เมียด่า
เขาด่ามาเยอะแต่เราก็รู้สึกอะ
ด่าว่าเฉย
หืม
เฮีย ตัดกำลังใจชัดๆเลยอะ
แต่กำลังเชื่อ
อื้อหือ ยีนโหดจัดเลย
หืม ยินใคร
จะได้จะจะได้จอบเกาะมาอีกนิดนึงนะรู้เรื่องเลย พี่สิงห์ได้ป่ะพี่
โอ้
พี่สิงห์ตรงนั้นไม่คนอะ
เก็บของแล้ว
นัดกลับมาเก็บเลยเดี๋ยวเฝ้าไว้ จะเก็บเมย์มากกว่ามั้ง
ตรงกลางยังไม่มีใครเข้าไปดูเลยนะ
อยู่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 ในเสาโอ้ต้นไม้
เย้แดงแม่งลอยมาเลยวะ รถแรงอะแดงรถแรง
เฮ้ยมีคนมา
เฮ้ยมีคนมา
หน้าผมพี่
รถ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 
อยู่ไหน
รถขึ้นเขา
อู้มันจะตายแล้วนิดเดียวเอง
ตายแล้วนิดเดียวเอง
พี่สิงเข้าไปในนั้นก่อนก็ได้เดี๋ยวผมดูเดียวเอง
ในนั้นของก็ได้
ตรงกลางเรายังไม่มีคนดูเลยนะพุ
เดี๋ยวพี่โยกไป
คนคนเราเอ้ยสิบคนทำไมมันอยู่ไหนหมดหนึ่ง
เออเช้าดิโคตรมืดเลย งั้นเดี๋ยวยกไปกลางเองก็ได้
งั้นเลยยกไปกลางก็ได้
เออยังไงพี่เจมส์คลิปนั้น
เออยังไงไปเจอคลิป
หืม
คลิปนั้นเป็นไง
นั้นเป็นไง
คลิปไหน
สบู่ตกอะ
อ๋อ ใส่กางเกงในเนี่ยนะ
<laughs> ระบบล็อกดาก
เกงในเล็ก
เล็ก
<laughs> เฮ้ยใครพี่สิงห์ เฮ้ยรถสวยอะรถสวยเกิน
รถสวยนะยิง
ไม่ไม่รถรถเนี่ยตรงกลางนะแม็กลาเรนด้วย
ไม่ไม่รถรถเนี่ยตรงกลางนะแม็กลาเรนด้วย
เนี่ยพี่สิงห์ดูดิ
ไม่ติดเลย
ตู้ใหม่ไม่ใช่เหรอคันนี้ตู้ใหม่นี่
หมดหมดไปกี่ล้าน
ใช่ปะ
หมดไปกี่ล้าน
ใช่ปะ นี่คันที่สตอม
สวยวะ แม็กลาเรนอะสวยว่ะ
แม็กลาเรนตาสวยว่ะ
ตูด
เฮ้ยใครโดนริปเปอร์ทุบ เฮ้ย เสียงริปเปอร์ทุบใครวะ
เนียนๆไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งยิง รอให้แบบเอามันได้แน่ๆค่อยยิง
ไอฮิวให้มันวะ
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงริปเปอร์ทุบ
ผมก็ได้ยินเสียงกระท้อนมา
อ๋อเสียงสะท้อนมาใช่ไหม
หน้าบ้านอ่ะสองตัว
ไม่ใคร
โอ้นั่นไงตองพิโจ
ใส่กูได้
พี่สิงห์บนเขาตัวหนึ่ง คิดผิดคิดถูกไว้จะไปอยู่กลางเนี่ย
สองตัว
ไม่อยู่
มานะ
สายเงียบมากสายเงียบมาก
ไม่อยู่ขวาหมดเลยไงสามตัวแล้วนะ
อืม
แดงไม่งยังหลอนเลย
ฝั่งเราไปเล่นชุดเกิดแล้ว
หืม
ไม่เอาอะสิ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่อันนั้นมันจุดเกิดเราหรือเปล่าเกิดเราแล้วจุดเกิดเราวะ
ฝั่งขวา ฝั่งขวาขึ้นมาได้ไหมมีบนเขาตัวหนึ่ง
พี่บัวขาวตัวนึง
เฮ้ยตรงซีตรงซีไม่มีคนยืนจุดเลย
มันสามตัว
นี่กลับไปนู้นดีกว่าไม่ปลอดภัยวะ
ไปนู้นดีกว่าก็ตายวะ
หรือเปล่าวะได้ปะ
เอาวะได้ปะ
ไปแดงไป ซี
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาแล้วนะ เก็บเสร็จยัง เฮ้ยไปเล่นตรงนู้นดีกว่า แดงแดงไปเล่นตรงนู้นป่ะแดงแดงไปเล่นตรงนู้นป่ะ ตรงตรงจุดที่เขาเล่นกันนะป่ะ
โอ้โหเยอะจังวะตรงนี้ <laughs> ทีนี้วง
ติด
ไปเลยรถแรงต้องต้องซิ่ง
เลยรถแรงต้องต้องซิ่ง
โอ้ย
ชิบหายแล้วเก็บ airdrop ไม่ได้แล้ว
เนี่ย ทำไมอ่ะ
เต็ม
อันนี้พวกไหนพวกพวกกำลังพวกสายล่อฟ้า
อันนี้พวกไหน รถฟ้า
กำลังไปกำลังไป
กำลังไปกำลังไป
ไม่ได้ใส่พัดลมแล้วโทรศัพท์กระตุกขนาดนั้น เฮ้ยเสียงสไน
เสียงจะไหน
นี่อยู่นี่นี่
ไม่จากบนเขาอะ
นี่อยู่นี่นี่ทำไม
เฮ้ยไอ้เหี้ยเน็ตปิงเลยตอนนี้เนี่ยเอ้า แดงมันอยู่ข้างหลังแดง แดงข้างหลังเดี๋ยวพี่ปิงแดงข้างหลัง
เรียบร้อย มาถึงปุ๊บก็ลั่นหัวลั่นเลย
มาถึงปุ๊บพลัง
โอ้โหเน็ตปิงจะรั่ว
โอ้เน็ตปิงจะรั่ว
แบบเมื่อคืนนะเอ้ย
โอ้
เฮ้ยทำไมเดินช้า
เฮ้ยทำไมเดินช้า
เฮ้ย กูเป็นอะไรเนี่ย
คุณไม่สามารถเล่นนอนได้
คุณไม่สามารถเล่นนอนได้
เฮ้ยไม่ตายว่ะ
ตายว่ะ
เสียงใครวะเสียงเปาวะเสียงใครวะเสียงเปาวะ
หืม
เสียงใครวะ
Ugh, I hate doing laundry.
ใส่แล้วฟ้ายิงใคร
แล้วฟ้ายิงใคร
<laughs> ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะ
คนลอยน้ำ
มันกำลังลงน้ำให้ผมยิงไปตายคาน้ำพอดีอะ
ตายสนามพอดีอะ
ไม่มีอะไรแล้ว
มีอะไรแล้ว